อาช่วยด้วย รีบจับอาวุธเร็วเข้า นำไปเลยผมจะช่วยเอง พี่ชายคุณตั้งใจจะลุยกับพวกมันใช่ไหม แง่ล่ะ จะยอมตายแบบนี้ได้ไงเล่า ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้สิ ถึงคุณดูผอมแห้งแต่คำพูดคุณฟังแล้วสดชื่นมากพี่ชาย อะ ก็ตอนนี้แหละนะ ยังไงพวกเรารีบ หนี ฮะ พี่ นายยืนบื้ออะไรอยู่ฮะ ทำไมไม่บล็อกไว้ อยากตายหรือไง ถ้าไม่อยากตายรีบวิ่งเร็วเข้า ไดได้ครับ กรี๊ด แจ๋ว ได้หมูมาเลี้ยงตัวนึงละ ปลอดภัยไหมครับพี่ นาย อย่างที่คิดเขามีประโยชน์ ขอบใจมาก ไปหยิบน้ำกันเถอะ ครับ พี่ครับตรงนั้น ทางออก ขอบคุณพระเจ้า เรายังหนีรอด ชะช่วย หืม ช่วยด้วย
แค่อยากให้เธอจำฉัน เอ้ยแบบที่มันดีแบบที่เธออยากให้เป็นแต่
พี่ครับ
ว่าเราโต้ลมคลื่นความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนในเมื่อเราโตขึ้นแม้ไม่มีโอกาสที่จะถึงฝั่งฝัน แต่ฉันว่ามันคงจะดีถ้าเธออยู่ฝั่งนั้น ชอบที่เราคุยแบบไม่มีความลับแค่ฉันไม่อาจดูแลเธอที่อยู่ทางนั้น เพราะในวันที่เธอเหนื่อยท้อวันที่เธอร้อง วันที่ได้แต่คุยวิดี
เขาตั้งใจแค่มาเอาของ
ฉันไม่อาจปลอบ ตอนเธออยากกอดใครสักคนหมอนข้างและพ่อฉันสอนว่าถ้ารักและไม่อาจดูแล
พี่
ให้คนที่เหมาะสมได้เข้ามาดูแทน ถ้าเธอ
อ่า
คงประมาณนั้น
อ่า
ฉัน
อ่า ได้โปรด ช่วยผม บ้าเอ้ย ฉันขอโทษ ไม่สิ ต้องขอบคุณมากกว่า ที่ฉันรอดได้ต้องขอบคุณเขา เราจะทำยังไงต่อดี ถ้าฉันรู้คงไม่นั่งอยู่แบบนี้หรอกนา เฮ้อ ไงคนล่ำบึกอย่างหมอนี่ถึงน่าสมเพชจัง ก่อนอื่นเราต้องดูให้ได้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ นายเคยเล่นเกมมาก่อนไหม มีคนไม่เคยเล่นด้วยหรอครับ Status Windows Stat ฉายา อุปกรณ์ คลาส ก็เหมือนกับในเกมที่เราเคยเล่นมา อ๋อ Player Level หนึ่ง เริ่มต้นการผจญภัย ดังนั้นต้องคิดให้เหมือนกับเรากำลังอยู่ในเกม นายคิดว่าเราควรทำไง เออ นึกไม่ออกเลยครับ Level Up Level Up คุณได้ปลดล็อกคลาสใหม่ มันก็ต้องเป็นระบบที่เมื่อเราฆ่า monster stat ของเราจะเพิ่มขึ้น เราอาจได้คลาสใหม่จากการต่อสู้อีกด้วย ตอนนี้ถึงจะลำบากแต่เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ โชคดีเรามีทั้งอาวุธและโล่ น้ำกับอาหาร เทียบกับคนอื่น เราอยู่ในสถานการณ์ดีกว่า หึ มันไม่โจมตี ทำไม ดวงตาแห่งจิตใจ ชื่อตัวหิวโหย อายุ ห้า สัญชาตญาณ มอนสเตอร์ขั้นต่ำ ที่การมองเห็นแย่และสติปัญญาต่ำ อะ มอนสเตอร์ชั้นต่ำที่การมองเห็นแย่และสติปัญญาต่ำ เจ้าบ้านี่มันมองไม่เห็น พี่ครับ โอกาสนี้แหละ เราฆ่ามันได้ เราต้องฆ่ามัน อ่า ว้าก แม่งตาย ตาย ตาย ฉันบอกให้แกตาย พละกำลังของคุณเพิ่มขึ้นหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ของฉันเพิ่มขึ้น เพราะฉันฆ่ามันได้ เป็นไปตามที่คิดไว้ หืม จำไว้นะ ถ้าฉันทำได้ นายก็ทำได้ ไม่สิ นายทำได้ดีกว่าอีก เพราะค่าความอดทนนายตั้งสามสิบ พี่ชื่ออะไรครับ ใช่แล้ว จำไว้สิ จากนี้ไป นี่คือชื่อของปลิงที่จะสูบเลือดสูบเนื้อนาย ลี กียอง จนนายเหลือแต่กระดูก ผมพักด็อกกู ผมขอเรียกคุณว่าพี่ได้ใช่ไหมครับ ตามสบาย แต่นาย พี่ครับทำอะไรอะ คอยแป๊บ Endurance บวกหนึ่ง พี่ เป็นโล่ก็ต้องแกร่งสิ ขอบคุณมากครับ ถ้าจะให้ผมช่วยอะไรบอกมาได้เลย อืม ก่อนอื่น ไปจากที่นี่กัน อ๋อ อีกอย่าง พอออกไปแล้ว ต้องหาคลาสให้ได้ล่ะ ฮะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ด็อกกูวิ่งเร็ว ครับพี่ พวกมันคือตัวบ้าอะไร โดนตามมาเป็นฝูง แต่จะให้หันไปช่วยเนี่ยนะ จะบ้าเหรอ เด็กนั่นเป็นใคร ดวงตาจิตใจ มานา เลเจนดารี่ พี่ยืนทำอะไรอยู่ จองฮายอง พี่ ผู้ครอบครองพรสวรรค์มานาระดับเลเจนดา